โลกเสมือนจริงที่แคสซี่มองเห็นผ่านหน้ากากของแวนนี่เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมทั้งหมดเนี่ยเป็นของปลอมครับ วันนี้เราจะมาสรุปแล้วก็วิเคราะห์ทฤษฎีที่น่าสนใจของ Gregory แล้วก็ Mimic กันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดในห้าง Mega Pizzaplex เนี่ยอาจจะเป็นแค่สิ่งที่เราเห็นเป็นภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจากระบบ วี อาร์ หรือว่า Virtual Reality ที่เกิดขึ้นในตัวเกมแบบ Final Fantasy Help Wanted ก็เป็นได้นะครับ โดย Gregory เนี่ยถ้าเราเล่ากันถึงตัวเนื้อเรื่องหลังจากเกิดเหตุการณ์ในเกม FNAF Security Breach นะครับ Gregory จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านของการแฮ็กระบบมากๆ และเขาเนี่ยก็ชอบที่จะเป็นสายข้อมูล แล้วก็ชอบเก็บตัวนะฮะ แล้วก็เขามีความซาดิสอยู่ในตัวนะครับแบบเงียบๆนะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่จบในเนื้อหาของ Princess Quest ไปเนี่ย Gregory นะครับก็ได้เข้าไปในห้าง Mega Pizzaplex นะครับพร้อมกับมีตัวละครอย่าง Freddy Fazbear ครับ โดยแฮ็กระบบของหุ่น Animatronics ในทั่วห้าง Mega Pizzaplex เลย เพื่อสร้างระบบ Security Note แล้วก็สร้างระบบที่มีชื่อว่า เอ็ม เอ็กซ์ ที เอส ขึ้นมาด้วยเพราะทฤษฎีที่ว่า Mimic เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในหุ่น Animatronics ที่ตอนที่เวเนซ่าเป็นแวนนี่ที่ถูกปีศาจครอบงำอยู่อาจจะเป็นเธอคนนี้แหละครับที่ได้บอกเรื่องราวนี้กับ Gregory ฟังว่ามันมีหุ่น Animatronics ที่น่ากลัวกว่านั้นอีกอยู่ทางใต้ดินนะ ซึ่ง Gregory เนี่ยก็ต้องหาวิธีในการที่จะปิดผนึกมันโดยให้มันอยู่ชั้นใต้ดินของห้าง Mega Pizzaplex ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือมันจะมีโปรแกรมของเจ้า Mimic ก็คือ Mimic One ครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมเหมือนกับ เอ ไอ นะครับที่จะสามารถลอกเลียนแบบแล้วก็วิเคราะห์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และนำมาแปลเปลี่ยนเป็นสิ่งที่จะสามารถทำให้มันหลุดพ้นไปจากระบบได้นะครับ โดย Mimic One เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ Mimic เนี่ยสามารถที่จะหลอกล่อตัวละครอย่างแคสซี่เข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ของ ดี แอล ซี Ruin ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการแทรกเสียงเป็นตัวละคร Gregory แถมยังสามารถแฮ็กสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกเสมือนจริงอย่าง วี อาร์ แล้วก็ เอ อาร์ ได้ด้วย ซึ่งการทำแบบนี้ได้ก็ต้องมีการร่วมมือกันระหว่างหน้ากากของแวนนี่แล้วก็เฮลปี้นั่นเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาพเสมือนกับความเป็นจริงเนี่ยมันอยู่โลกเดียวกันไปแล้วนะครับ Augmented Reality หรือว่า เอ อาร์ เนี่ยถือว่าเป็นการสร้างความสมจริงของสภาพแวดล้อมที่สร้างขึ้นมาเพื่อลอกเลียนแบบสภาพแวดล้อมจริงๆ โดยอาศัยองค์ประกอบของการแสดงผลผ่านโปรแกรมที่มีการสร้างภาพดิจิตอลขึ้นมา และทำให้โปรแกรมนี้ถูกติดตั้งเอาไว้นะครับ
It's gone! No way. I walked through a big screen and now I'm in Superstar Daycare? No way this is real. That screen was there before I looked at the camera. I swear.
ทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในหน้ากากของแวนนี่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกกันว่า เอ อาร์ ครับ ที่เมื่อสวมหน้ากากเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นการสร้างภาพเสมือนจริงขนาดใหญ่ที่อยู่ในห้าง Mega Pizzaplex ครับคำถามก็คือสิ่งนี้เนี่ยมันไปส่งผลอะไรกับตัวละครแคสซี่ครับนั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นในหน้ากากแวนนี่เนี่ยแล้วก็การถอดหน้ากากออกมา มันกลายเป็นว่าแคสซี่เนี่ยอาจจะถูกควบคุมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับสิ่งนี้ก็คือเราจะไม่รู้เลยว่าแคสซี่ที่เราเห็นอยู่ในเกมเนี่ยมันจะเป็นความจริงหรือว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดนะครับเพราะว่าสิ่งที่ Mimic ยื่นเสนอให้กับแคสซี่ตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเกมเลยก็คือการให้หน้ากากของแวนนี่ครับตอนที่แคสซี่เข้ามาในห้าง Mega Pizzaplex เนี่ยในตอนที่หนึ่งเลยที่ตะโกนหา Gregory เนี่ยอาจจะเป็นความจริงอย่างเดียวนะครับที่เราเห็นก็คือแคสซี่จะเข้าไปในห้างจนกระทั่งขึ้นมาตรงบันไดแล้วก็เจอกับ Monty ครับเสร็จแล้วพอเธอลงมาปุ๊บเนี่ยเธอก็ได้รับข้อเสนอก็คือหน้ากากของแวนนี่นั่นเองส่งผลทำให้ Mimic One ที่เป็นโปรแกรมที่มีความสามารถในการแฮกระบบที่อยู่ในห้าง Mega Pizzaplex มาตั้งแต่ก่อนที่ Gregory จะมาเจอกับเฟรดดี้ในเกมภาค Security Breach เนี่ยทำให้เราได้รู้ว่า Mimic เนี่ยสามารถดูกล้องวงจรปิด แล้วก็สามารถดูพฤติกรรมต่างๆ และเรื่องราวต่างๆของ Gregory ได้ Mimic เนี่ยสามารถเก็บข้อมูลผ่านโปรแกรม Mimic One นะครับโดยการนำเอาข้อมูลสำคัญไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการติดต่อเพื่อนสนิทอย่างแคสซี่เพื่อหลอกล่อให้แคสซี่มาปลดปล่อยมันนะครับแคสซี่ถูกหลอกล่อง่ายเพราะว่าแคสซี่เนี่ยก็มีความเชื่อใจในตัวของ Gregory ยังสวมหน้ากากแวนนี่และเธอก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้เลยว่าอะไรคือความเป็นจริงหรือความโกหกกันแน่เพราะว่าการที่เธอสวมหน้ากาก เอ อาร์ อยู่มันก็มีความเสมือนจริงของ วี อาร์ เหมือนกันนะครับซึ่งก็ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นคือโปรแกรม Mimic One เนี่ยมันนิยามได้เลยว่าเป็นหนึ่งในความสมจริงที่สุดนะครับเหมือนกับว่าแคสซี่เนี่ยจะเป็นผู้เล่นของมันที่ไม่สามารถแยกแยะออกได้เลยว่าอะไรคือความเป็นจริงหรือว่าอะไรเป็นเรื่องโกหกกันแน่ระบบที่ Helply ทำเนี่ยมันก็คือเป็นการกระตุ้นให้แคสซี่เนี่ยเหมือนกับว่าจะมีคนเป็นที่ปรึกษานะครับแต่สิ่งที่แคสซี่ถูกปรึกษาอยู่เนี่ยมันเป็นแค่การถูกควบคุมโดย Mimic อีกทีนึงซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัว เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นระบบของ Mimic One ครับที่สามารถอ่านสมองของแคสซี่แล้วก็นำเอาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในหัวของแคสซี่ที่เป็นอดีตปัจจุบันนะครับนำมา generate หรือว่าการแปลงให้กลายเป็นว่าเจ้า Mimic One เนี่ยสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆที่เหนือธรรมชาติได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่แคสซี่ไปทำลายระบบ Security Note และอยู่ดีมีหุ่น Animatronics เป็นภาพหลอนออกมาหลายอันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่าง Endoskeleton ตัวใหญ่และยังมีการที่แคสซี่เนี่ยได้เข้าไปห้องระบบเซิร์ฟเวอร์ของแวนนี่ด้วยคำถามคือในห้องแบบนี้เนี่ยมันมีจริงๆเหรอครับแล้วคำถามที่สองก็คือทำไมแคสซี่เนี่ยถึงสามารถวาร์ปจากเส้นทางของลานโบว์ลิ่งของบอนนี่แล้วเหมือนกับจะมีการทะลุไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่เหมือนกับจะเป็นทางช่องต่างๆนะครับที่เหมือนจะเห็นภาพ เอ อาร์ ของตัวละครต่างๆและวาร์ปเข้าไปสู่ระบบห้องแวนนี่ที่มีตู้ arcade Princess Quest ทำให้เราได้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการประสานกันระหว่าง เอ อาร์ วี อาร์ แล้วก็ตัว เอ ไอ ที่ มีการแปลงสภาพเป็นสิ่งที่แคสซี่เคยเห็นเนี่ยทำให้เรื่องราวต่างๆนะครับมันประติดประต่อกันเองโดยที่แคสซี่เนี่ยก็เหมือนจะมีแรงจูงใจผ่านการดูภาพ เอ อาร์ แล้วก็โลกเสมือนจริงที่เห็นนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งต่อมาก็คือมันจะมีการอธิบายอีกอันหนึ่งก็คือทำไมร็อกซี่ตอนช่วงปกติเนี่ยที่เธอดูน่ากลัวมากๆเนี่ยเธอเหมือนกับว่าจะไม่ได้เห็นหน้าแบบตอนที่แคสซี่เนี่ยจะไปคุยกับร็อกซี่นะครับเราจะเห็นได้ว่าร็อกซี่ที่หน้ามันไม่มีเลยเนี่ยอยู่ดีๆก็มีการสร้างระบบ เอ อาร์ ขึ้นมาเพื่อที่จะแทนความรู้สึกของแคสซี่กับตัวร็อกซี่ครับและสิ่งสำคัญก็คือ Mimic วันเนี่ยสามารถที่จะใช้โปรแกรม เอ ไอ นะครับในการอ่านพฤติกรรมของแคสซี่แล้วก็ได้มีการแปลเปลี่ยนเป็นสิ่งที่แคสซี่เนี่ยต้องการที่จะหาแรงสนับสนุนก็คือการแปลงเสียงเป็นเกเกอรี่ครับเพื่อได้ช่วยเหลือเพื่อนของเขานั่นเองและนั่นก็คือการทำแผนของ Mimic ที่สมบูรณ์นะครับที่มันสามารถที่จะสร้างตัวละครเกเกอรี่ขึ้นมาและทำให้ดูเหมือนว่าแคสซี่เนี่ยจะสามารถมาปลดปล่อยตัวมันได้นั่นเองนะครับคำถามคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกม Final Fantasy Security Breach Ruin นั้นเนี่ยเป็นการประสานกันระหว่าง เอ อาร์ แล้วก็ระบบ วี อาร์ ที่ถูกครอบงำโดยแคสซี่เนี่ยอาจจะเหมือนกับตัวตนในตัวละคร Princess Quest ครับที่ถูกบังคับและถูกควบคุมโดยบางสิ่งบางอย่างนั่นก็คือโปรแกรมอย่าง Mimic วันนั่นเองแต่ในส่วนร้ายๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังมีส่วนที่ดีๆอยู่นะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างเกเกอรี่เนี่ยก็พยายามช่วยแคสซี่นะครับโดยการติดต่อผ่านการแฮ็กระบบของเจ้าหุ่นบอทนะครับโดยเขาอาจจะมีความสามารถในการให้หุ่นบอทเนี่ยตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยแคสซี่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ลองส่งเสียงดูครับก็จะมีฉากนี้ครับที่ปรากฏออกมาว่าเหมือนแคสซี่เนี่ยจะได้รับการติดต่อจากเกเกอรี่ตัวจริงด้วยนะครับ
Cassie, is that you? Gregory?
และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์เหมือนกับตัวละครอย่างเวเนซ่าที่เล่นเกม Final Fantasy Help Wanted ในตัวเกม วี อาร์ นะครับที่ทำให้เธอเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถเห็นได้ว่าโลกเสมือนจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งแปลกปลอมอยู่นั่นก็คือไวรัสอย่าง Glitchtrap นะครับ
They lied to us. They lied to all of us. They told us that the whole point of this V R game was to undo the bad P R done by a rogue indie game developer who supposedly made up a bunch of crazy stories that tarnished the brand. But that's not true at all. In their haste to develop this V R game and clear their name, they sent us some things I don't think they intended us to see, such as a hard drive containing emails between Fazbear Entertainment and a certain indie developer. Fazbear Entertainment hired the game developer. Those indie games were designed to conceal and make light of what happened. This isn't just an attempt to rebrand.
It's an elaborate cover-up, a campaign to discredit everything.
ซึ่งในระบบเดียวกันอย่างแคสซี่เองที่ได้เห็นระบบของ เอ อาร์ แล้วก็ได้ถูก generate ขึ้นมาโดยการสร้างของ เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับ ที่อาจจะเป็นการหลอกล่อเธอให้เข้าไปอยู่ในโลกแห่งความเสมือนจริงนั่นเองนะครับ และเกมต่อไปที่ทางค่าย Steelwood ได้มีการประกาศออกมานั่นก็คือเกม วี อาร์ อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ FNAF Help Wanted สอง นะครับ มันน่าจะมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่ผมได้เล่ากันไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดกันมานี้เป็นทฤษฎีเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้นะครับ ก็ลองเพื่อนๆคอมเมนต์กันดูนะครับ แต่ว่าระบบของ Mimic One เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ที่มันสามารถที่จะที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่น่ากลัวมากกว่าตัวละคร willaim afton ที่ตามหา Remnant นั่นเองนะฮะ และนี่ก็เป็นในส่วนของการวิเคราะห์ทฤษฎีของการเกิดขึ้นของ วี อาร์ แล้วก็ เอ อาร์ แล้วก็เรื่องราวของ Gregory แบบสั้นๆนะครับ ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่สมัคร member เข้ามาแล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ไปพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ